คนจีนมาเรียน ลำบากนะ มาไกล อยู่ เรียนก็อยู่ได้ชั่วคราว เพราะอยากให้จับหลัก การปฏิบัติให้แม่นๆ เรากลับบ้านที่เมืองจีนเราจะได้เอาไปทำได้ ทุกวันนี้การสอน กรรมฐานนะมีเยอะไปหมดเลย กระทั่งในเมืองไทยยังสับสนเลย หลายที่ที่สอนออก นอกแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ไม่คิดเอาเอง สอนไป ตามกิเลสของตัวเอง อย่างสอนว่า พระอรหันต์ ตายแล้วยังกลับมาเกิดได้อีก หรือสอนว่าเขาสามารถ ช่วยให้พวกเราเข้าถึงธรรมะได้ มีทางลัด เนี่ยส่งพลังจิตมาช่วยอะไร คือเป็นเรื่อง หลอกลวง พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้วิธีแบบนั้นเพราะมันใช้ไม่ได้จริง ถ้าท่านช่วยให้คนพ้นทุกข์ได้นะบรรลุมรรคผลได้ท่านก็ช่วยไปหมดแล้วล่ะ แต่หลักการสำคัญของศาสนาพุทธคือการช่วยตัวเอง เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตัวเอง ใครจะมาช่วยเราได้ พระพุทธเจ้าท่านทำหน้าที่ของครู บอก วิธีการปฏิบัติให้เรา ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติ ตามที่ครูสอน เราก็ไม่มีความรู้ จะไม่เข้าใจ ศาสนาพุทธ จะพ้นทุกข์ไม่ได้ การปฏิบัติ ธรรมะ เริ่มตั้งแต่การรักษาศีล มีแค่ห้าข้อนะ ก็คือการไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกาย ของคนอื่นของสัตว์อื่นนะของตัวเราเอง ไม่เบียดเบียนทรัพย์สิน ของคนอื่นของตัวเอง เบียดเบียนทรัพย์สินตัวเองเช่น ไปติดยาเสพติด ติดการพนันอะไรนี้ ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็วอดวายไปหมด ไม่เบียดเบียน คนอื่นและตัวเอง ด้วยการ ประพฤติผิดในกาม อย่างเรา ชอบผู้หญิงสักคนเราไปฉุดเขามา นี่เบียดเบียนเขา เห็นเมียชาวบ้านสวยก็ไปแย่งเขามาอะไรนั้น นี่เบียดเบียนเขา หรือนอกใจเมียตัวเองก็ผิดศีลนะ ก็เบียดเบียน คนซึ่งเป็นที่รักสิ่งนั้นเป็นที่รัก ของคนอื่น ศีลอีกข้อหนึ่งก็คือไม่เบียดเบียน คนอื่นนะ รวมทั้งตัวเองด้วยคำพูด บางคน มันพูดอะไรนะนะมันโกหกตลอดเวลา จนตัวเองก็แยกไม่ออกว่าอะไรเรื่องจริงเรื่องไม่จริง หลวงพ่อก็เคยเจอนะโกหกตลอดเวลา คำพูดนี่เชื่ออะไรไม่ได้ใช่ไหมมันเบียดเบียนตัวเองแล้วโกหกเก่งๆเบียดเบียนตัวเองก็คือทำให้ตัวเอง หมดคุณค่า ไม่มีใครเชื่อถือ อย่าโกหกหลอกลวงคนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่น อีกข้อหนึ่งก็อย่าเบียดเบียนสติสัมปชัญญะของตัวเอง แล้วก็คนอื่นด้วย อย่างเราไม่กินเหล้า ไม่กินสารเสพติดนะ มันทำให้สติสัมปชัญญะของเราเสีย แล้วก็เราไม่เลี้ยงเหล้าใครด้วย บางคนไม่กินเองนะแต่ซื้อเหล้าแจก แล้วก็เบียดเบียน เหมือนกัน เรื่องศีลนะเรารักษาไว้เราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง จิตใจเราจะสงบง่าย นี่พอเราตั้งใจรักษาศีลนะ ต่อไปเราก็ต้องมาฝึก บทเรียนที่สอง คือการฝึกจิต ให้ตั้งมั่นแล้วก็มีกำลัง ส่วนใหญ่ที่เขาฝึกกันในเมืองไทยเนี่ยฝึกให้สงบเฉยๆ จิตที่สงบก็จะมีกำลังมีแรง แต่ โอกาสที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่นแทบไม่มีเลย หายากมาก ฝึกให้จิตสงบมีเยอะแยะ วิธีฝึกให้จิตสงบก็น้อมจิต ไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง พอจิตมันอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข มันก็ไม่วิ่งพล่าน ไปหาอารมณ์อื่นๆจิตไม่วิ่ง ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะวิ่งพล่านไปตลอดเวลาจิตก็ฟุ้งซ่านไม่สงบ จิตไม่สงบนะจิตเปลืองพลังงาน จิตก็ไม่มีแรง งั้นถ้าเรามาให้จิตพักอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง จิตไม่ได้เปลืองพลังงานไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา จิตก็สะสมกำลังมีกำลัง พลังของจิตก็เกิดขึ้น นี่ทำยังไงจิตจะตั้งมั่น เราเติมสติลงไป เราก็อาจจะอยู่ในอารมณ์อันเดิมนั่นแหละ อย่างเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธอยู่กับคำบริกรรมอะไรอย่างนี้ เราเติม สติคอยรู้ทันจิตใจตัวเองลงไป เช่นเราหายใจออกหายใจเข้านะถ้าหายใจแล้วจิตไม่หนีไปไหน เราจะได้สมาธิชนิดสงบจิตจะมีแรง แต่ถ้าเราหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นลืมการหายใจ อาศัยสติ รู้ทันจิตที่หนีไป ทันทีที่สติระลึกรู้ว่าจิตมันหลงไปแล้ว จิตที่หลงจะดับ มันจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติ จิตที่สงบนั้นทำให้เรามีความสุข มีเรี่ยวมีแรง จิตที่ตั้งมั่นนะ มีประโยชน์ยิ่งใหญ่ เป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญา จิตที่ตั้งมั่นนะเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินะ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ถ้าไม่มีสัมมาสมาธิ จะไม่มีปัญญา ได้แต่สงบเฉยๆนะ งั้นเราจะต้องฝึกสมาธิชนิดนี้ขึ้นมาให้ได้ ตอนที่หลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่ดูล เรียนอยู่เจ็ดเดือน เข้าใจ การปฏิบัติแล้ว หลวงปู่บอกว่าพึ่งตัวเองได้แล้ว ไม่หลงทางแล้ว หลวงพ่อก็ออกไปดูสำนักปฏิบัติต่างๆ เห็นเขาทำสมาธิกันนะมันเป็นสมาธิสงบเฉยๆบางทีมีโมหะแทรก นั่งแล้วก็เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัว ไม่มีความรู้สึกตัวนั่งแล้วเคลิ้มเคลิ้มเหมือนคนติดยาไปก็มี บางคนก็นั่งแล้วก็เคร่งเครียดเหมือน คนนั่งสมาธิเยอะแยะไปหมดเลย แต่มันไม่มีความรู้สึกตัวขึ้นมาจิตมันหลง หลงไปอยู่ในโลกของความคิดบ้างหลงไปเพ่งอารมณ์บ้าง ขาดสติ งั้นถ้าเราทำกรรมฐานทำสมาธินะ แล้วจิตเราหนีไป ให้เรารู้ว่าจิตหนีไปสำคัญกว่าความสงบนะ การรู้เท่าทันจิตตัวเองสำคัญกว่าการทำความสงบอยู่เฉยๆ เมื่อเราก็ทำกรรมฐานไปนะทำสมาธิอย่างเดิมนั่นแหละที่ทำให้จิตสงบนั่นแหละ แต่คราวนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบ แต่มุ่งที่จะรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง ทำสมาธิแล้วจิตหนีไปคิดให้รู้ทัน จิตถลำลงไปเพ่งกรรมฐานที่เราทำอยู่ก็รู้ทัน อย่างเราทำอานาปานสติเราหายใจ ถ้าเราต้องการความสงบ เราก็น้อมจิตอยู่กับลมหายใจไม่หนีไปเที่ยวที่อื่นจิตที่สงบมีแรง ถ้าเราต้องการให้จิตตั้งมั่นแทนที่จะน้อมไปหาความสงบนะให้คอยรู้ทัน จิตใจตัวเอง อย่างเราหายใจอยู่แล้วจิตหนีไปคิดให้รู้ทัน จิตไหลลงไปอยู่ที่ลมหายใจให้รู้ทันจิตเรามันจะไหลไปไหลมานะ ไหลไปทางตาไหลไปดูไหลไปทางหูไหลไปฟัง ไหลไปทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทางใจส่วนใหญ่ไหลไปคิด ตรงที่จิตมันไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เรามีสติรู้ทัน จิตจะหยุดการไหลแล้วแล้วก็จะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติ อยู่ๆเราไปสั่งจิตให้ตั้งมั่นไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตา แต่เราคอยรู้เท่าทันจิตที่ไม่ตั้งมั่น พอจิตไหลไปเนี่ยคือมันไม่ตั้งมั่นเรารู้ทันปุ๊บจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมา พอจิตตั้งมั่นขึ้นมาได้แล้วจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมันก็ถึงบทเรียนสุดท้ายนะบทเรียนที่สาม คือการเจริญปัญญา เราจะต้องใช้จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยไปเรียนรู้ความจริงของกายของใจ อย่างพอจิตของเราตั้งมั่นขึ้นมามีกำลังขึ้นมา เราค่อยๆสังเกตลงไป อย่างขณะนี้ทุกคนฟังหลวงพ่อเทศน์ จิตมันจะมีพลังขึ้นมานะ เวลาที่หลวงพ่อเทศน์แล้วเราตั้งใจฟังจิตจะเกิดกำลังขึ้นมา มันจะสงบแล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมา ให้เราสังเกตลงไปเลย ขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่ รู้สึกไหมร่างกายที่นั่งอยู่เป็นของถูกรู้ถูกดู ร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้า เป็นของถูกรู้ถูกดู เราเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวนะมันหายใจ มันขยับ มันอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน คอยรู้สึกลงไป แต่พอจิตเราตั้งมั่นมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตนั้นเป็นคนละอันกัน ร่างกายเคลื่อนไหวไป จิตเป็นคนรู้คนเห็น นะ เวลาที่จิตเราทรงสมาธิจริงๆนะเราจะแยกขันธ์ได้ เราจะเห็นว่าร่างกายกับจิตนะเป็นคนละอันกัน อย่างขณะนี้ร่างกายมันนั่งอยู่ ร่างกายที่นั่งอยู่เป็นของที่ถูกรู้ถูกดูนะ จิตมันเป็นคนรู้คนดูเราไม่ต้องหาจิตนะ เราแค่ให้เห็นว่าร่างกายมันเป็นของถูกรู้ถูกดู ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนมันถูกรู้ถูกดู ร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้ามันถูกรู้ถูกดู ทำไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเกิด ปัญญาไม่ใช่เกิดจากการคิด แต่มันเกิดจากความรู้รอบยอดของจิต จิตที่มีสัมมาสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ย แล้วพอสติระลึกรู้ร่างกาย มันจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดู แล้วถ้าสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ มันก็จะเห็นว่าความสุขทุกข์นะไม่ใช่ตัวเราหรอก เป็นของที่ถูกรู้ถูกดู หรือจิตเราตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลที่เกิดขึ้นอย่างใจเราโกรธเนี้ยหรือใจเราสงสัยเกิดขึ้น ฟังเทศแล้วก็สงสัย ถ้าจิตเราตั้งมั่นเราจะเห็นว่า ความสงสัยก็เป็นของถูกรู้ถูกดู ไม่ใช่จิตหรอก แล้วทุกสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนะ มันจะฟ้องตัวเอง ว่ามันไม่ใช่ตัวเราหรอก มันเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูเป็นของภายนอก งั้นจุดสำคัญก็คือเราจะต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมาให้ได้นะ ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยสติระลึกรู้ร่างกายก็จะเห็นว่าร่างกายถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์นะ ก็จะเห็นว่าความสุขความทุกข์ไม่ใช่ตัวเราของเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลอย่างโลภโกรธหลงนะ มันก็จะเห็นนะ กุศลอกุศลโลภโกรธหลงอะไรไม่ใช่ตัวเรา นี่เราฝึกมากเข้ามากเข้านะเราก็จะเห็นว่าบางครั้งจิตก็เป็นผู้รู้ บางครั้งจิตก็เป็นผู้หลง จิตที่เป็นผู้รู้มันก็ถูกรู้ จิตที่เป็นผู้หลงมันก็ถูกรู้ สุดท้ายกระทั่งจิตก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เมื่อกายก็ไม่ใช่เราจิตใจก็ไม่ใช่เรา อันนี้เราจะได้ คุณธรรม นะ ถ้าเราเห็นอย่างถ่องแท้จริงๆนะนั่นคือพระโสดาบันนะ ที่เราอยากเป็นพระอริยะแต่เราไม่รู้วิธี วิธีที่เราจะเป็นพระอริยะได้ก็คือการทำสติปัฏฐานนี่แหละ ก็มีสติระลึกรู้กายระลึกรู้จิตใจของตัวเอง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู ที่เขาภาวนาแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะใช้เวลาหลายสิบปีบางคนไม่ได้ผลเลย เพราะขาดจิตที่ทรงสัมมาสมาธิขาดจิตที่ตั้งมั่น เป็นผู้รู้ผู้ดู สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบ นะ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น แค่แปลคำศัพท์ยังแปลผิดเลย พอไปแปลสมาธิว่าสงบนะก็มุ่งจะทำจิตให้สงบอย่างเดียว มันก็ซึมซึมโง่โง่อยู่อย่างนั้นเองมันไม่เดินปัญญาหรอกเพราะมันจะสงบ เวลาเดินปัญญามันไม่สงบหรอกนะ อย่างเวลาเรานอนอยู่เฉยๆกับเวลาเราเรียนหนังสือเห็นไหม ตอนที่เราเรียนหนังสือ สะสมสติปัญญาเนี่ย จิตมันไม่นิ่งๆเฉยๆหรอก มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ เพราะงั้นไอ้ความสงบนะ ยังไม่ใช่คำแปลของสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น เราไปเปิดพจนานุกรมดูเลยนะหลวงพ่อท้าเลย พจนานุกรมพุทธศาสตร์ ของท่านสมเด็จประยุทธ์ประยุทธ์โตเขียนไว้ดี หรือตำรับตำราที่ถูกต้องทั้งหลายนะสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น อะไรตั้งมั่นไม่ใช่ตัวเราตั้งมั่นไม่จิตเราตั้งมั่น จิตตั้งมั่นก็คือจิตที่ไม่ไหลไปไหลมาโคลงเคลงคลอนแคลน จิตที่ตั้งมั่นนั้นเป็นจิตที่สามารถแยกขันธ์ได้ แยกออกไปว่าร่างกายเป็นอันหนึ่งจิตเป็นคนรู้คนดู นะร่างกายยืนจิตเป็นคนดูร่างกายนั่งจิตเป็นคนดูร่างกายเดินจิตเป็นคนดูร่างกายนอนจิตเป็นคนดู ร่างกายหายใจออกจิตเป็นคนดูร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดู ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างเบอร์หนึ่งนะเก่านะ ถ้าเราภาวนาเราจะเห็นนะร่างกายมันเคลื่อนไหว จิตมันเป็นแค่คนรู้คนเห็น นะไม่ต้องไปบังคับจิตนะ จิตธรรมดานี่เองเราเห็นร่างกายมันทำงานเราจะรู้สึกเลย ไอ้นี่ไม่ใช่ตัวเราอะนะเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดู นี่คือหลักการปฏิบัติ ที่แท้จริงนะมีแก่นสารสาระ เราทำไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราจะรู้เลยร่างกายไม่ใช่เรา ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายก็ไม่ใช่ตัวเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งสิ้น เมื่อเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยพอร่างกายแก่ มันไม่ใช่เราแก่นะ เราเห็นว่าไอ้ร่างกายมันแก่ เวลาร่างกายเจ็บมันก็ไม่ใช่เราเจ็บ มันเห็นว่าร่างกายเจ็บ เวลาจะตายมันก็เห็นว่าร่างกายตายไม่ใช่เราตาย เพราะมันไม่ใช่เรา ว่าเราจะไม่ทุกข์นะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราจะไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นเพราะมันไม่ใช่เรา แต่ความเจ็บปวดทางร่างกายอะไรนี้เป็นปกตินะเป็นส่วนของร่างกายแต่จิตใจเนี่ยจะไม่ทุกข์ นะความทุกข์จะเข้าได้แค่ร่างกายแต่เข้ามาไม่ถึงใจเราละ เพราะเราเห็นแล้วร่างกายไม่ใช่เรา มันเหมือนเราเห็นคนอื่นทุกข์อ่ะเห็นคนอื่นถูกรถชนเขาเจ็บเนี้ย เราไม่ได้เจ็บด้วยเพราะเราเป็นแค่คนเห็น นะค่อยๆฝึกนะแล้วเราจะแยกขันธ์ได้กายกับจิตแยกออกจากกันแล้วคราวนี้ อะไรจะเกิดกับกายนะใจมันไม่เดือดร้อน ในส่วนของจิตใจนะมันจะมีความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เราเห็นว่าความรู้สึกสุขทุกข์ ก็ถูกรู้ไม่ใช่เรา คนในโลกนี้วิ่งพล่านพล่านอยากได้ความสุขอยากหนีความทุกข์ และความสุขที่ได้มานะด้วยความเหนื่อยยากอ่ะมันอยู่ได้ชั่วคราวมันก็ไป ความทุกข์ ที่เราเกลียดนักหนา เวลามันจะมาเราก็ห้ามมันไม่ได้ พอมาแล้วเราไล่มันก็ไม่ไปนะ ถึงเวลามันก็มาถึงเวลามันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน พอเราเห็นอย่างนี้นะเราก็จะเห็นเออความสุขหรือความทุกข์ มันถูกรู้ มันไม่ใช่เรา มันเป็นของที่อยู่นอกเหนืออำนาจบังคับ มีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับบังคับมันไม่ได้ พอเห็นอย่างนี้จิตมันก็ปล่อยวาง ต่อไปเราก็จะไม่ หิวความสุข เราจะไม่เกลียดความทุกข์ จิตเราจะเป็นกลางต่อสุขและทุกข์เราเห็นว่าความสุขและความทุกข์ทางใจนะเป็นของที่เสมอกัน เท่าเทียมกัน คือเกิดขึ้นแล้วดับทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความสุขเกิดขึ้นเราจะไม่หลงลำพอง นะไม่ลืมเนื้อลืมตัวเพราะเรารู้ว่าไม่นานมันก็ดับ เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจเราก็ไม่กลุ้มใจ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ดับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะสุดท้ายมันก็ดับ ตรงนี้ถ้าเรามีปัญญารู้ถ่องแท้นะใจเราจะไม่มีความทุกข์เลย แล้วมันจะไม่หลงยินดีมันจะไม่หลงยินร้ายต่อความสุขหรือความทุกข์ ต่อความดีหรือความชั่ว จิตมันจะสงบมันจะเป็นกลางอย่างแท้จริง นี่ถ้าเรายังไม่มีปัญญาที่จะก้าวมาถึงจุดนี้นะเวลา ที่ชีวิตเรามีความทุกข์มากๆนะ หลวงพ่อให้คาถาไว้บทหนึ่ง เวลาที่ชีวิตเรามีความทุกข์หนักๆนะเรายังแก้ไม่ตกแล้วเรากลุ้มใจมากนะให้ท่องคาถาบทนี้ไว้ คาถานี้สั้นๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีไหมความทุกข์ที่เกิดแล้วไม่ผ่าน ไม่มีหรอกในชีวิตเรานะผ่านความทุกข์มาตั้งเท่าไหร่แล้ว เห็นไหมว่าทุกอย่างก็ผ่านไป แล้วถ้าความสุขเกิดขึ้นก็ท่องคาถานี้ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็จะได้ไม่หลง วิ่งหาความสุขวุ่นวาย เวลาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนะไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์กุศลหรืออกุศลนะท่องคาถาไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะ ใจเราก็จะมีสมาธินะจะสงบขึ้นมา แล้วก็ดูความจริงไปว่ามันจะผ่านจริงหรือไม่จริง อย่างความสุขเกิดขึ้นนะเราเดี๋ยวมันก็ผ่านไปดูซิ สุดท้ายมันก็ผ่านไปจริงๆเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะเรา ทำอะไรไม่ได้เราก็ท่องในใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วดูซิมันจะผ่านไม่ผ่าน แล้วมันก็ผ่านจริงๆนะ คอยเตือนตัวเองเรื่อยๆนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทั้งหมดแหละ ชีวิตร่างกายเราเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตร่างกายของคนที่เรารักเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตร่างกายของคนที่เราเกลียดเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเลยที่มาแล้วไม่ไป เนี่ยคอยพิจารณาคอยสอนตัวเองอย่างนี้เรื่อยๆนะ นะแต่ถ้าเรามีสติมีจิตตั้งมั่นเราดูของจริงไปเลย แต่ถ้าจิตเรายังไม่มีคุณภาพพอเราก็สอนสอนมันไปอย่างนี้นะ ท่องคาถานี้นะคาถานี้เป็นคาถาวิเศษนะ ท่องเรื่อยๆจิตจะส่งสมาธิที่ดีมากๆเลย นะ วันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะ วันนี้ถึงขนาดต้องสอนคาถาให้แล้ว
พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังพระธรรมเทศนาของพระอริยสงฆ์ได้ทุกวันทางช่องจิตและธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ
หลังจากฟังเทศน์จบแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวแอดมินเองก็เป็นนักปฏิบัติที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตาม ดีบ้างไม่ดีบ้างและไม่คาดหวัง คลิปไหนที่ฟังไม่เข้าใจก็จะฟังซ้ำๆ ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านครับ สาธุ
ในวัฏฏะไม่มีความสงบสุข จิตกระทบอารมณ์ทีไร มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นทุกที ถ้าพวกเราภาวนา ดูจิตให้ชำนาญแล้วจะเห็น ทุกครั้งที่จิตกระทบอารมณ์ มันจะเกิดความไหวความสะเทือนขึ้น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสเกิดแต่ความสั่นสะเทือน ไม่มีความสงบสุขอะไรเลยในวัฏฏะนี้ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า